พระวรสารประจำวันอังคารหลังปาสกาบอกว่า มารีชาวมักดาลาไปที่พระคูหาคนเดียว ได้สนทนากับเทวดาสององค์ นางถามว่าเขาเอาพระศพของพระเยซูเจ้าไปที่ไหน เมื่อนางหันกลับมา นางเห็นพระเยซูเจ้า แต่นางจำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ถามว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม กำลังเสาะหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นชาวสวน และเขาอาจจะนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน นางจำพระเยซูเจ้าได้ทันที เมื่อพระองค์เรียกชื่อนาง พระองค์สั่งให้นางไปบอกศิษย์ว่าพระองค์จะมาหาพระบิดา ซึ่งพระบิดาทั้งของพระองค์และของเราทุกคน มารีเห็นพระองค์ด้วยตาฝ่ายกายจึงเชื่อในพระองค์ ส่วนเราด้วยสายตาภายในเราสามารถเห็นพระองค์เมื่อเราภาวนา เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เมื่อเรารับพระกายของพระเยซูเจ้า และอีกที่หนึ่งที่เราจะพบพระองค์ได้ คือในเพื่อนบ้านเป็นต้นคนที่ประสบปัญหา ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้กลับคืนชีพอย่างรุ่งเรือง โปรดประทานพลังให้เรา เพื่อจะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ด้วยความหวังในการกลับคืนชีพด้วยเถิด พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์